ครับวันนี้จะมานำเสนอการเขียนอักษรธรรมนะครับอีสานนะครับ ในอักษรธรรมที่ท่านเห็นในขณะนี้อ่านว่าโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการอักษรธรรมโบราณอีสาน ข้างล่างก็เขียนว่าอักษรธรรมนะครับ อันนี้มาดูความเป็นมานะครับ ความเป็นมาของอักษรธรรม ก็อักษรธรรมนี่ก็วิพัฒนาการมาจากอักษรมอญอักษรล้านนา แล้วก็อักษรธรรมอีสานนะครับ นี่ความเป็นมา หลักฐานที่พบนะครับ เป็นศิลาจารึกอักษรธรรมที่เก่าแก่ที่สุดนะครับ จากบ้านสังคโลก หลวงพระบางนะครับทำพบอายุมากก็ สองพันเจ็ดสิบ ปีนะครับพศสองพันเจ็ดสิบนะแล้วก็จารึกบ้านคูเมืองหนองคายนะครับพศสองพันหนึ่งร้อยสามนะครับ สีสองลักษณ์นะครับ มาดูลักษณะของอักษรธรรมอีสานนะครับ เป็นตัวกลมมนคล้ายอักษรมอญและพม่านะแบ่งเป็นสี่ประเภทนะครับ สระพยัญชนะเครื่องหมายตัวเลขนะมาดูพยัญชนะครับ พยัญชนะมีการจำแนกสองประเภทนะครับ พยัญชนะตัวเต็มทำหน้าที่เป็นตัวนำและตัวสะกดนะเช่นคำว่าอ่านว่าบุตร แล้วก็สัมมาอันนี้เป็นตัวอักษรนะครับ อ่านว่ากะขะคะคะงะนะครับกขอคอกอไก่ขอไข่คอควายขอระฆังงองูครับ อันนี้จอจานชอชิงชอช้างซอกระเซอแล้วจอผู้หญิงนะฮะอันนี้ผอพึ่งถอฐานดอเด็กหรือดอทอนางมนโทก็ได้นะครับ แล้วก็มาตัวทอผู้เฒ่านอนเนนนะครับตอเต่าทอถุงทอทหารทอธงนอนหนูนะครับ อันนี้ปอปลาผอพึ่งผอฝาพอพอพานพอฟันพอสำเภามอไม้ยอยักษ์รอเรือรอริงนะครับบอแหวนสอเสือหอหีบ แล้วก็รอจุฬาออ่างนะอันนี้แล้วก็ตัวหอนกฮูกแล้วก็ตัวอยนะฮะก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ